เจนะ BitcoinMiner นะครับ วันนี้หลังจากเราถอดเครื่องจากเหมืองของเรานะครับ เราก็เอาเครื่องนะครับไปส่งนะครับ จริงเราไม่ได้ถอดไปไหนนะ เราย้ายที่นะครับ แต่ว่าที่ถอดนั้นคือเครื่อง แอล เจ็ด นะ แต่นี่คือเครื่อง เอส สิบเก้า เก้าเก้าเก้า นะครับ บางคนอาจจะคิดว่ายังไม่คุ้มค่าไฟอะไรตอนนี้นะครับ แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ Bitcoin ลงมาทำฐานที่ค่อนข้างจะต่ำมากๆ ทำให้ราคาเครื่องนะครับ ลงมาเกือบสุดนะฮะ อาจจะไม่ได้เห็นเครื่องนะครับ ราคาแบบนี้แล้วนะในอีกปีข้างหน้านะฮะ ก็ต้องรอลุ้นนะครับว่า Bitcoin นะครับจะไปที่ราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้ก็มีคนนะครับสนใจลงเครื่องเพิ่มอยู่เหมือนกันนะฮะ เราก็เอาเครื่องเข้ามาให้นะครับ นี่ น่าจะประมาณสิบกว่าเครื่องนะครับ โอ้ วางเต็มข้างหลัง ไม่มีที่เลยนะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปส่งเครื่องกันนะฮะ ก็เป็นอ่าเหมืองใหม่นะครับ ที่อยู่ต่างจังหวัดนิดนึงนะครับ แต่ค่าไฟถูกมากนะครับ ใครสนใจก็ inbox มาได้นะครับ เรามี rate ไฟพิเศษนะครับ ที่บริการนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นโรงไฟฟ้านะฮะ ปกตินะครับ ไอ้แก๊สธรรมชาติที่เขาได้จากการผลิตนะครับ เขาเผาทิ้งนะ แต่ถ้าเกิดเอามาปั่นบิตคอยน์จะเกิดอะไรขึ้นนะ อืม ก็คือคุ้มมากๆนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ คุ้มขนาด เอส สิบเก้า J Pro หรือรุ่นเล็กๆก็ยังคุ้มนะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้รายได้นะครับ เอส สิบเก้า นะ ก็อาจจะลงมาพอสมควรนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับ แล้วก็ต่อเดือนนะครับ แต่ก็ยังคุ้มค่าไฟถ้าเกิดวางที่นี่นะ แต่วางปกติก็อาจจะคุ้มแต่ว่าได้น้อยมากนะ เพราะว่าตอนนี้ค่าไฟสูงขึ้นนะครับ แต่ก็ยังมีคนสั่งนะครับจำนวนพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปส่งกันนะครับ อาจจะเดินทางไปไกลอยู่นะ ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะ โอเค แต่เราขออุบไว้นิดนึงนะ เขาไม่ให้บอกว่าที่ไหนนะครับ ก็ใครสนใจฝากวางก็ inbox มาละกันนะครับ แล้วก็จริงๆการลงทุนขุด Bitcoin นะครับ วันนี้ผมก็ดูสินเชื่อนะ ตอนนี้เขาก็ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ก็ถ้าเกิด Bitcoin ไม่ไปไหนเนี่ย การทำเครื่องขุดเนี่ย ใน สอง ปีคืนทุนก็ยังทำได้นะครับ ถ้าไฟมันไม่แพงนะครับ ก็อาจจะยังพอน่าลงทุนนะครับ ทำให้อ่าอย่างน้อยก็คุ้มค่าดอกเบี้ยนะครับ แล้วถ้า Bitcoin มันขึ้น เราก็จะชนะดอกเบี้ยแบบ win-win เลยนะครับ ปกติมันก็ชนะอยู่แล้ว เพราะว่า สอง ปีคืนทุนคือปีละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องเนี่ยมันอาจจะราคาลงก็จริงนะครับ จากอาจจะต้อง maintenance อาจจะต้องเอ่อมีการลงจากราคาเหรียญนะครับ แต่อย่าลืมมันก็มีเวลาขึ้นของมันด้วยนะครับ ถ้าเกิดตัวของ Bitcoin ปรับตัวขึ้นนะครับ ก็เครื่องก็มูลค่าจะขึ้นตามด้วยนะครับ แล้วขึ้นอาจจะเป็นสองเท่าเลยนะครับ จากราคาเดิมของมันนะครับ ถ้าซื้อตอนนี้ประมาณแสน แสนหก นะครับแสนหกกว่าๆนะครับ แล้วก็ ขุดไปนะฮะถ้าเกิด เหรียญกลับไปที่ราคาเดิมนะครับ Bitcoin เครื่องก็จะขึ้นกลับไปที่ สามแสนนะฮะก็สองเท่านะครับ แต่เวลาลงมันก็ลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันขาดทุนแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่กำไรอาจจะสองเท่าก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็น่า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 ลองนะครับ ในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าใครคิดว่า Bitcoin มันไม่ลงไปกว่านี้แล้วนะครับ แต่ถ้าคิดว่า Bitcoin ยังจะลงไปกว่านี้ก็อาจจะต้องรออีกนิดนึงนะครับ อาจจะมีเครื่องลงมาบ้างนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะลงมากน้อยเพียงไหนนะครับ เพราะว่าอยู่ที่ตัวโรงงานด้วยแหละนะครับ เพราะต้นทุนเขาก็มีจำกัดนะครับ ถ้าเกิดเขาผลิตแล้วไม่คุ้ม เขาก็จะผลิตออกมาน้อย ผลิตมาน้อย ดิฟน้อย นะครับ ดิฟขึ้นน้อยก็จะทำให้ขุดง่ายขึ้นนะ ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้เท่านี้นะฮะ ใครสนใจก็ inbox มา แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ Jay BitcoinMiner นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ นี่ ยังไม่ได้แกะเลย เครื่อง อันนี้บางคนอาจจะคิดว่าคลิปเก่านะครับ เดี๋ยวเราเปิดเวลาให้ดูนะฮะ ตอนนี้สดๆกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ เวลานะครับ ห้าทุ่มกว่าๆนะ เดี๋ยวพรุ่งเอาพรุ่งนี้เราเดินทางต้องรีบไปนอนแล้วนะครับ ก็ดึกนิดนึงนะครับ ช่วงตอนนี้ นะคะประมาณนี้นะครับ ก็ เหมืองแตกไหมนะครับ ก็มีบางที่แตกไปเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่คุ้มค่าไฟ นะครับ บางรุ่นนะครับ ซึ่งบางรุ่นก็ยังคุ้มอยู่ แต่ Bitcoin เนี่ยมันจะไม่คุ้มทุกรุ่น มันก็เป็นไปได้ยากนะครับ มันงั้นมันจะไม่มีคนขุด Bitcoin นะครับ แต่ถามว่าจะขุดที่บ้านได้ไหม ถ้าเกิด ค่าไฟขึ้นก็ต้อง ปรับตัวของ ความแรงให้มัน drop ลงมาให้มันกินไฟน้อย นะครับ ก็ลงเฟิร์มแวร์พวก High On นะครับ ปรับความถี่ ลงมาได้นะครับ ให้มันแรงขุดน้อยแต่ประหยัดไฟ นะครับ สามารถทำได้ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ เราไปส่ง เครื่องเราเต็มเลย ทึบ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  วัน
แล้วเวลาเธอจะไอ้นี่คือแบบไม่มีไม่มีเขาเรียกอะไรวี่แววก่อนเลยเหรอ
คืนดึกไปหน่อยนะครับวันนี้ ยัง
อ่าใช่ที่ผ่านมา
ยี่สิบเก้า
รัน
ไม่ใช่ขาย อะไรนะ
แล้วขุดอย่างนี้เลยเหรอไม่ขายการ์ดจอใช่ไหม
อะไร เอ่อมีเหมือนกันครับ
หรือขายการ์ดจอด้วยเหรอ อ๋อมีเหมือนกัน
ใช่อันนี้รันหกสิบสี่วัน
มาเอามาจากจีนเลยปะ
ก็ มีทั้งจากจีนเวียดนามแล้วก็การ์ดจอจริงเวียดนามก็ค่อนข้างโอเคอยู่ ครับแล้วก็ฮ่องกง
ราคาดีไหม ราคาดีไหม
ช่วงช่วงแพงๆราคาดีครับ
ไม่ไม่หมายถึงตอนนี้ราคาแบบว่า
อันนี้เป็นตัวสคริปต์ auto ใช่ครับ เห็น ยู อาร์ แอล ใหม่เป็น auto แต่ว่าใช้อันนี้เดิมก็ได้ครับอันนี้ก็ run มาหกสิบกว่าวันละ อันนี้ก็ run ละครับ
หายไปเยอะเลยเห็นพี่น้องเขาบอกหายไปครึ่ง